วันนี้แม่แต๋งไม่มาค่ะ
ครับผม
สามารถพบกับแม่แต๋งได้เฉพาะวันเสาร์
วันวันศุกร์วันเสาร์ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่มันศุกร์วันเสาร์เพราะว่าช่วงนี้ค่ะที่ร้านจะค่อนข้างยุ่ง
ครับผม
เพราะว่าเรามีทั้งพวก product น้ำยำน้ำปลาร้าแม่แต๋งก็จะดูในส่วนนั้น
อ๋อ อ๋อครับ
ดูๆก็จะ take care ลูกค้าหน้าร้านในช่วงวันธรรมดาค่ะโปรโมชั่นวันนี้ถ้าลูกค้าซื้อน้ำสองขวด
ครับ
รับฟรีทันทีทัพเปอร์แวร์มูลค่า เจ็ดสิบเก้า บาทฟรีเลยนะคะ ตัวกล่องตรงนี้ขออนุญาตจำกัดแค่ต้นละสองชิ้นเนื่องจากของมีจำนวนไม่มาก หรือถ้าจะเป็นน้ำดื่มยี่ห้ออื่นแล้วก็น้ำอัดลมสามารถซื้อได้ที่บิ๊กซีได้เลย ขอบคุณ
สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ร้าน อาฟเตอร์ยำ นะครับสาขาพัทยานะครับ ตั้งอยู่ภายในปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์นะครับ พิกัดที่พัทยากลางนะครับทุกคนนะครับ ถ้ามาจากมอเตอร์เวย์ก็ลงจากมอเตอร์เวย์นะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับผม ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดเลยนะฮะ เป็นวันธรรมดานะครับทุกคนนะครับก็จะไม่มี ไม่มีรอบนะครับผมลูกค้าที่มาก็สั่งได้เลยนะครับ นะ โอเคนะฮะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูยำกันนะครับ อันนี้เป็นยำ
หมูยอไข่เค็มครับ
หมูยอไข่แดงเค็มนะฮะอันนี้เท่าไหร่ครับจานนี้
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้ยจานนี้จานใหญ่เลยนะฮะ เป็นอะไรเอ่ย
ยำรวมเวอร์ครับ
ยำรวมเวอร์นะฮะนี่นะฮะ ราคาน่าจะห้าร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ อ่าสวัสดี พ่อค้าสุดหล่อด้วยนะครับครับน้องชื่ออะไรนะฮะ น้องก๊อตนะครับผมวันนี้เป็นวันพุธนะฮะแม่แต๋งไม่มานะครับผมแม่แต๋งส่วนมากก็จะเข้าเข้าวันไหนนะครับ ศุกร์เสาร์นะฮะ ครับผมนี่นะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่นะลูกค้ามาก็ มาจดบิลออเดอร์ทางด้านนี้นะครับนี่สวัสดีคุณดุจดิวครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะตามสบายเลยนะคะ
ของลูกค้ามียำคอหมูทอด
อ่าคุณดุจดิวแล้วก็
ไม่ปลาร้ายำปูม้าปลาร้าแล้วก็กุ้งแก้วแช่น้ำปลาหนึ่งยำแซลมอนปลาร้าหนึ่งไก่ทอดหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งนะครับลูกค้าชื่อคุณอะไร
คุณ นี่ลูกค้าก็มา ดูออเดอร์ทางนี้นะครับนี่ครับผม
ลูกค้านั่งโต๊ะสิบห้า
ฝั่งนี้โซนฝั่งนี้เขาจะเป็น
ได้เลยนะครับ
อ่าใส่สั่งกลับบ้านนะครับนะ วันนี้แม่แต๋งไม่มาใช่ไหมครับ
วันนี้แม่แต๋งไม่มาค่ะ
ครับผม
สามารถพบกับแม่แต๋งได้เฉพาะวันเสาร์
วันวันศุกร์วันเสาร์ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่วันศุกร์วันเสาร์เพราะว่าช่วงนี้ค่ะที่ร้านจะค่อนข้างยุ่ง
ครับผม
เพราะว่าเรามีทั้งพวก product น้ำยำน้ำปลาร้าแม่แต๋งก็จะดูในส่วนนั้น
อ๋อ อ๋อครับ
ดูๆก็จะ take care ลูกค้าหน้าร้านในช่วงวันธรรมดา
ครับผมนี่เลยนะครับที่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็น Select Tuna สูตร After Yum ค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่านะฮะ เป็น
อีโต๊ะสิบห้านี่ทวนออเดอร์แล้วเนาะ
Select Tuna After Yum นะสูตร After Yum นะครับนี่นะฮะถ้าใครจะสั่งก็สั่งผ่านเพจได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้สามารถซื้อได้เลยตามร้านสะดวกซื้อค่ะแต่ถ้าน้ำยำน้ำปลาร้าต้องผ่านเพจแล้วก็เร็วนี้เราจะมี
อ๋อครับผม อ๋อ
shop เป็นของตัวเองแล้วก็เข้าห้างแล้ว
ครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับครับผมอ่าเดี๋ยวคุณเดียวก็ไป
ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ เอามาเลยกันไปจ้ะ
รับออเดอร์กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาดูยำต่อนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาจะไม่มีรอบนะฮะก็จะรับออเดอร์เรื่อยๆใช่ไหมครับช่วงนี้นะครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับยำรวมเวอร์นะฮะในราคาห้าร้อยสามสิบห้าบาทนะครับตอนนี้น้องก๊อตน่าจะเป็นมือยำมือหนึ่งใช่ไหมครับ <laughs> เห็นหลายคลิปแล้วนะฮะ
ไมโครโฟนกับกล่องของประชาสัมพันธ์
นี่เป็นยำหมูยอไข่แดงเค็มนะครับร้อยห้าสิบบาทนะฮะอันนี้เป็นอะไรครับ
ยำไส้กรอกครับ
ขออนุญาตนะคะสำหรับลูกค้าที่นั่งอยู่
ยำไส้กรอก
ใช่ครับ
นะคะถ้าทานยำเสร็จแล้วจะห่อน้ำยำกลับบ้านเรียกหากล่องลักษณะนี้ได้เลยนะคะทางร้านมีจำหน่ายชุดละสิบบาทเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะบริการกล่องให้ลูกค้าที่โต๊ะหลังจากนั้นลูกค้าสามารถห่อน้ำยำกลับบ้านได้เองตามอัธยาศัยได้เลยในส่วนของแก้วน้ำแข็งลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยนะคะที่ร้านนั้นมีบริการเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวน้ำดื่มในเลขเพลไลท์ค่ะโปรโมชั่นวันนี้ถ้าลูกค้าซื้อน้ำสองขวดรับฟรีทันทีทัพเปอร์แวร์มูลค่าเจ็ดสิบเก้าบาทฟรีเลยนะคะตัวกล่องตรงนี้ขออนุญาตจำกัดแค่ต้นละสองชิ้นเนื่องจากของมีจำนวนไม่มากหรือถ้าจะเป็นน้ำดื่มยี่ห้ออื่นแล้วก็น้ำอัดลมสามารถซื้อได้ที่บิ๊กซีได้เลยขอบคุณค่ะในส่วนของน้ำดื่มที่ร้านถ้าลูกค้าจะรับแจ้งเบอร์โต๊ะกับน้องแล้วเดี๋ยวให้น้องหยิบน้ำให้ขอความร่วมมือลูกค้าไม่หยิบน้ำเองนะคะขอบคุณค่ะ
ก็เป็นกติกาทางร้านนะครับร้านจะเปิดหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยนะครับตอนนี้เวลาห้าโมงห้าสิบนะครับอันนี้เป็นไข่แดงเค็ม
ใช่ครับ
ครับผมนี่สูตรน้ำยำอาฟเตอร์ยำนะครับผมเด็ดมากเลยนะครับยำปูม้า
กล่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันอาจจะกระเด็นนิดนึงนะคะพี่
ครับผม เป็นยำกุ้งสดนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าสองร้อยสิบสี่บาท
สองร้อยสิบสี่บาททำไมไม่สิบห้าเลยนะ <laughs> เผื่อไว้นะครับอันนี้เป็นยำปูม้าเลยนะฮะอันนี้ปลาร้าไหมครับสองจานนี้
อ่าสองสองจานนี้ปลาร้าครับ
ปลาร้าเลยนะครับ
โต๊ะหนึ่งครับ
เดี๋ยวลูกค้าออเดอร์ด้านนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเชิญออเดอร์ก่อนนะคะ
กุ้งสุกโต๊ะสิบหกจบครับ
ยำ กุ้งสุกนะครับ
อันนี้มาจากช่องไหนคะพี่
อ่าตะลอนถ่ายคลิปครับเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ครั้งนู้นนานแล้วปีหนึ่งแล้ว ช่วงโควิดก็ไม่ได้มา
ค่ะ
<laughs> ครับผม นี่นะเป็นยำแซลมอนนะฮะอันนี้เท่าไหร่นะฮะยำยำแซลมอน
ยำแซลมอน สามเก้าเก้าครับ
นี่นะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ครับผม
หนึ่งจุดสี่หนึ่งครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ อันนี้เป็นสูตรน้ำตาลทางร้านเลยนะครับ สูตรเด็ดทางอาฟเตอร์ยำนะฮะ
จ้าจ้าไว้หลังบ้าน
น้องก๊อตนะครับผมจะเป็นมือยำนะ
อันนี้ยำคอหมูทอดนะครับ
หม้อใหญ่กว่าชุด
ยำคอหมูทอดเดี๋ยวรอคอหมูทอดแป๊บนึง มาแล้วนะฮะนี่ฮะ
โต๊ะสิบห้าครับ
ปูม้านะครับ
โต๊ะสิบห้าครับ
ได้ค่ะโต๊ะสี่เช็คอินมีกล่องหนึ่งชุดนะคะ
สิบห้าจบครับ
มาจบครับ
ครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งครับ
ยำกุ้งสด
โต๊ะแปดครับ
โต๊ะแปดครับ
นะฮะ น้ำยำฉ่ำมากนะครับ อันนี้อันนี้อะไรครับรออยู่นะ
ยำคอหมูทอดครับ
คอหมูทอดนะครับ
โต๊ะแปดครับ
นี่นะครับผมให้ดู บรรยากาศทางหน้าร้านตอนนี้นะครับ ลูกค้าเขาเยอะมากนะครับผมนี่นะ ลูกค้ายังเหนียวแน่น เช่นเคยนะครับทุกวันนะครับ ยำแซลมอนนะฮะ
แปดจบครับ
โต๊ะแปดจบครับ
ต่อไปโต๊ะเก้านะครับ
โต๊ะเก้าครับ
เผ็ดน้อยทั้งหมด
อันนี้กุ้งสดอ่ากุ้งสุกอ่ะเท่าไหร่ครับตัวนี้
ทำงานปกติเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ดูในนั้นได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวน้องอาจจะลืม
โอ้ครับครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกลัวลืมเบอร์โต๊ะค่ะพี่
โต๊ะเก้าครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
กุ้งสุกนะฮะ
รับของและเชิญด้านนู้นได้เลย
สองร้อยสิบสี่บาทนะครับที่ผ่านไปเมื่อกี้
โต๊ะเก้าจบครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งครับ หมูยอเปรี้ยวเผ็ดนะครับ คอหมูทอดเผ็ดเหมือนกัน
นี่เป็นยำหมูยอนะยำหมูยอนี่คือน่ากินมากเลยนะครับ
ยอ เปรี้ยวเผ็ด
ยำหมูยอนี่คือ
ยำคอหมูทอดเปรี้ยว
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมพามาดูด้านนี้ก็จะเป็นไก่ทอดแล้วก็คอหมูย่างนะครับไก่ทอดแล้วก็คอหมูย่างนะครับผม มีข้าวเหนียวด้วยนะฮะ
วันนั้นหนีมาดามทิ้งกันไปแล้วใช่ปะ
นี่ฮะยำปูม้าสุกนะครับ สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะจานนี้นะครับ เป็น วัตถุดิบทางร้านนะครับ
โต๊ะสี่ครับ
โต๊ะสี่ครับ
ยำหมูยอแล้วก็ยำหอยแครงนะฮะ ยำหอยแครงนี่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับเมื่อกี้นะฮะ
จบครับ
โต๊ะสี่จบครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม